ขอบคุณครับท่านประธานครับผมนรเศรษฐ์ ปรัชญากรสมาชิกวุฒิสภานะครับก็อยากจะขออภิปรายสั้นๆนะครับสนับสนุนท่านศาสตราจารย์สิริพันธ์นะครับในการที่เราจะรับรองการดำรงตำแหน่งของผู้มาดำรงตำแหน่งในศาลรัฐธรรมนูญวันนี้นะครับผมคิดว่า จากที่หลายๆท่านได้อภิปรายแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเรามีความเห็นคล้ายกันมากว่าการที่เราจะรับรองผู้มาดำรงตำแหน่งวันนี้นะฮะนอกจากเรื่องของคุณวุฒิเรื่องของความรู้ความสามารถเนี่ยเรื่องของอุดมการณ์หลักการในการทำงานเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับผมเองก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้รู้จักอาจารย์สิริพันธ์เป็นการส่วนตัวนะครับแต่ก็ได้ติดตาม ผลงานการทำงานของอาจารย์สิริพันธ์มาตลอดซึ่งก็ชื่นชมนะครับในอุดมการณ์แล้วก็หลักการในการทำงานของอาจารย์สิริพันธ์นะครับนอกจากนี้เรื่องของความรู้ความสามารถในเรื่องของกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับเรื่องของการแสดงออกในความเรื่องของสิทธิเสรีภาพนะครับแล้วก็เรื่องของกระบวนการยุติธรรมในประเทศไทยผมเชื่อมั่นว่าศาสตราจารย์สิริพันธ์เนี่ยเป็นแคนดิเดตที่เหมาะสมนะครับในการที่จะมาดำรงตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ทุกท่านฮะผมคิดว่าตอนนี้องค์กรวุฒิสภาของเราเนี่ยเป็นที่จับตามองมากนะครับในสังคมนะครับผมคิดว่าทุกการตัดสินใจของพวกเราเนี่ยถูกจับตามองนะครับและผมเชื่อว่าการที่เราจะพิจารณานะครับ โหวตรับรองท่านใดนะครับมาดำรงตำแหน่งองค์กรอิสระไม่ว่าจะในวันนี้หรือในอนาคตนะครับผมคิดว่าเราต้องทำด้วยใจที่เป็นกลางมากๆนะครับเราต้องทำด้วย หลักการและเหตุผลที่ชัดเจนนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นนะครับ ถ้า พวกเรานะครับผมยังหาเหตุผลที่อาจารย์สิริพันธ์จะไม่ได้รับตำแหน่งวันนี้ไม่ออกเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าหลังจากวันนี้ไปถ้าอาจารย์สิริพันธ์ไม่ได้รับการรับรองเนี่ยผมคิดว่าพวกเราคงจะตอบสังคมได้ลำบากมากขอบคุณครับ